เพียงเศษรัก ผู้เขียน มณีภัทรสร หากชื่นชอบนิยายเสียงของช่องเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดอัปเดตคลิปตอนใหม่ๆให้ฟังกันนะคะ สุดท้ายนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักเขียน โปรดอย่ากดข้ามโฆษณา เพื่อให้นักเขียนได้มีรายได้ และเป็นกำลังใจในการอัปเดตคลิปตอนใหม่ๆให้ฟังกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะตอนที่3 แตกหัก เข้าไม่ได้ครับคุณพฤกษ์ ถอยไป นฤมลออกมาคุยให้รู้เรื่องเดี๋ยวนี้ พฤกษ์ตวาดลั่น แล้วผลักลงไปที่อกรปภ.อย่างแรงที่บังอาจมาขวางทางเขา กลับไปเถอะครับ คุณหนูไม่อยู่ นฤมล ผมบอกให้คุณออกมา เสียงเอะอะโวยวายที่ดังมาจากหน้าบ้าน ทำให้ตุลภพแล้วลาวัลย์ถึงกับต้องถอนหายใจ เดาไว้ไม่ผิดจริงๆ คุณพฤกษ์มาหายายพาย เดี๋ยวผมมานะ ตุลภพลุกขึ้นจากเก้าอี้นั่งอ่านหนังสือ เมื่อมีแขกมาเยือน และแขกก็ทำท่าว่าจะพูดไม่รู้เรื่องเสียด้วย ฉันไปด้วยค่ะ ลาวัลย์ลุกขึ้นเดินตามสามีออกไปอีกคน งานนี้คงต้องคุยกันยาว เพราะพฤกษ์ยังโวยวายไม่เลิก มีอะไรกัน เสียงประมุขของบ้านทำให้พฤกษ์ที่กำลังจะมีปากเสียงกับรปภ.ถึงกับชะงักลง คุณพฤกษ์มาขอพบคุณหนูครับท่าน นฤมลอยู่ไหน ไม่รอให้รปภ.รายงานจบ พฤกษ์ก็แทรกขึ้นมาเสียก่อน เข้าไปคุยในบ้านเถอะค่ะ ลาวัลย์เชื้อเชิญแขกอย่างมีมารยาท ทั้งๆที่ไม่พอใจกับการกระทำของอดีตลูกเขยเช่นกัน เรียกนฤมลออกมา ผมมีเรื่องจะคุยกับเธอ พฤกษ์ตอบอย่างไม่เกรงใจ ยายพายไม่อยู่ เมื่อพฤกษ์ไม่เกรงใจ ตุลภพก็ไม่ไว้หน้ามันเช่นกัน เขาและครอบครัวยอมมามากพอแล้ว ยายพายไม่อยู่หรอกค่ะ ลาวัลย์ช่วยพูดอีกแรง พฤกษ์ถึงกับยกยิ้มมุมปาก ก็จะไม่อยู่ได้ยังไง เขาเห็นรถเธอจอดอยู่ ผมบอกให้เรียกนฤมลออกมาเดี๋ยวนี้ หยุดนะพฤกษ์ ที่นี่ไม่ใช่ที่ที่คุณจะมาออกคำสั่ง ยายพายไม่อยู่ คุณกลับไปได้แล้ว ตุลภพตวาดลั่นเมื่อเห็นพฤกษ์คุกคามเขา ใจเย็นค่ะคุณ ขอโทษนะคะคุณพฤกษ์ ยายพายไม่อยู่จริงๆค่ะ คำพูดของลาวัลย์ทำให้พฤกษ์ขมวดคิ้วเข้าหากัน ไปไหน อย่ามายุ่งกับลูกผมอีกยายพายหย่าให้แล้วก็จบกันไปเถอะ เข้าใจผิดแล้วคุณตุลภพผมไม่อยากยุ่งกับลูกสาวคุณสักนิดถ้าลูกสาวคุณไม่ปกปิดเรื่องลูกของผมและที่ผมมาที่นี่ก็เพราะลูกของผม ไอ้ ตุลากระชากคอเสื้อรุ่นน้องพร้อมกับตั้งท่าจะฟาดกำปั้นลงบนปากของเขาแต่ราวันห้ามเอาไว้เสียก่อน อย่าค่ะคุณ หรือไม่จริงคุณก็รู้ว่าผมไม่อยากยุ่งกับลูกของคุณผมมาเพราะลูกผม พลึกย้ำประโยคเดิมตุลภพขบกรามเข้าหากันแน่นโมโหจนเลือดขึ้นหน้า เขามองพลึกผิดไปจริงๆรักและไว้ใจจึงฝากของรักไว้กับเขาแต่พลึกกลับตอบแทนมาอย่างเจ็บแสบนอกจากจะไม่สนใจลูกสาวเขาแล้วพลึกยังย่ำยีเธออีกด้วย ขอร้องนะคะคุณพลึกปล่อยยายพายไปเถอะค่ะ ลาวัลย์ขอร้องเพราะกลัวเรื่องจะบานปลายไปมากกว่านี้ พวกคุณร่วมมือกับนฤมลจงใจปกปิดเรื่องลูกของผมใช่ไหม ไม่มีใครทำอย่างนั้นหรอกค่ะคุณต่างหากที่ไม่อยากรู้เรื่องนี้คุณเคยรับโทรศัพท์ยายพายบ้างไหมกี่ครั้งที่พายพยายามติดต่อกับคุณคุณเคยสนใจยายพายบ้างไหม พอเถอะนะคะฉันขอให้เรื่องระหว่างคุณกับพายจบลงด้วยดีพายเองก็อยากให้คุณแล้วและไม่เรียกร้องอะไร คุณก็ปล่อยยายพายไปเถอะนะคะ คำพูดของราวันถูกต้องทุกคำเขาไม่เคยรับโทรศัพท์เธอเลยสักครั้งเพราะคิดว่าไม่จำเป็น พายไม่เคยปิดเรื่องลูกกับคุณแต่เมื่อคุณไม่ให้โอกาสพายได้พูดพายจึงได้ตัดสินใจแบบนี้ปล่อยพายกับลูกไปเถอะนะคะพายเจ็บมามากพอแล้ว พูดเรื่องอะไรของคุณผมปล่อยนฤมลแน่แต่ลูกต้องเป็นของผม ออกไปจากบ้านผมเดี๋ยวนี้และอย่าหวังจะได้เจอยายพายกับลูกอีกออกไปก่อนที่ผมจะแจ้งความจับคุณ คุณคงลืมไปแล้วสินะคุณตุลภพผมสร้างแต่คอมพิวเตอร์ให้ยิ่งใหญ่ได้ผมก็พังมันได้เหมือนกัน พลึกเอาธุรกิจของครอบครัวตุลภพมาขู่ตุลภพมองหน้ารุ่นน้องด้วยสายตาผิดหวังเขาคิดผิดจริงๆที่ไว้ใจให้พลึกดูแลธุรกิจจนทำให้พลึกเอามาขู่เขาได้ เชิญเถอะครับคุณจะทำอะไรกับเดอะคอมพิวเตอร์ก็เชิญมันเป็นของคุณแล้วนี่แต่จำไว้อย่างนะพลึกสิ่งที่ผมเสียใจที่สุดก็คือผมยกยายพายให้คุณได้ยังไงออกไปจากบ้านผมแล้วอย่ามาที่นี่อีกเราไม่มีอะไรต้องยุ่งเกี่ยวกันอีก ขอชีวิตลูกกับหลานผมคืนเถอะนะอย่ามายุ่งกับพวกแกอีกเลยส่งแขก พูดจบตุลภพก็สั่งให้รปภ.กันพลึกออกไป จบสิ้นกันแล้วเมื่อพลึกเอาหัวใจของเขาไปย่ำยีก็ไม่จำเป็นต้องไว้หน้ากันอีก พลึกขบกรามจนเส้นเลือดปูดโปนเขาไม่ยอมแพ้หรอกนฤมลจะทำแบบนี้กับเขาไม่ได้เขามีสิทธิ์ในตัวลูกถึงจะหย่ากันแล้วก็ตาม มันไม่จบแค่นี้แน่ พูดจบร่างสูงก็เดินออกไป ไม่ว่านฤมลจะอยู่ที่ไหนเขาจะลากเธอกลับมาให้ได้ ใจเย็นๆค่ะคุณ ราวัณปลอบสามีเมื่อเห็นตุลภพเดือดจัด ให้เลขาเช็คดูสิว่าลูกถึงหรือยัง ยังหรอกค่ะเพิ่งจะขึ้นเครื่องเมื่อชั่วโมงที่แล้วเองใจเย็นๆนะคะยายพายปลอดภัยแล้ว ผมมองคนผิดไปจริงๆช่างเถอะค่ะลูกเลือกแล้วหลังจากนี้เราก็ให้กำลังใจลูกนะคะ ท้องแฝดต้องการกำลังใจเป็น2 เท่า ผมดีใจนะที่ลูกเข้มแข็ง ก็พายเหมือนคุณนี่คะเด็ดเดี่ยวและเข้มแข็งไปค่ะไปรอรับโทรศัพท์ลูกกันดีกว่าอย่าเครียดนะคะฉันเป็นห่วงคุณ ลาวัณจูงมือสามีเข้าไปในบ้านป่านนี้ลูกคงใกล้ถึงแล้วอังกฤษคือสถานที่ที่นฤมลเลือกไปพักผ่อนและคลอดลูกที่นั่นหวังว่าเวลาและสถานที่จะทำให้ลูกเข้มแข็งขึ้น โถ่เว้ย มือหนา ฟาดลงบนผนังอย่างแรงเมื่อติดต่อนฤมลไม่ได้สักทาง จะลองดีกับผมใช่ไหม เท้าหนาเตะไปมาในอากาศเพื่อระบายอารมณ์เขาพลาดเองที่ปล่อยให้เธอกับลูกหลุดมือไป